ทำไมต้องทำออนไลน์ตอนนี้ และทำไมต้องสร้างตัวตนตอนนี้นะครับสำคัญมากๆครับ เพราะปีนี้นะครับหลายๆที่นะครับถูกล็อกดาวน์นะครับหลายๆท่านตกงานนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็ work from home ถูกไหมครับแล้วก็โอกาสในการทำยอดขายนี่ก็แบบโหลำบากมากขึ้นกว่าแต่ก่อนถูกไหมครับเมื่อก่อนเราเคยออกไปพบเจอลูกค้าปิดการขายนะครับหรือทำการขายในในตัวสถานประกอบการของเรานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยอยู่บ้านถูกไหมครับหลายท่านก็แบบ คือไม่สะดวกในการทำงานนะครับแล้วก็เรื่องยอดขายก็มีผลกับรายได้ของพวกเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลายคนนะครับตัดสินใจเข้าออนไลน์เยอะมากๆครับปีนี้ครับเป็นปีที่คุณจะต้องตัดสินใจเข้าออนไลน์อย่างแท้จริงละนะครับและก็โดยเฉพาะการสร้างตัวตนให้สำเร็จบนโลกออนไลน์เพราะสิ่งสิ่งนี้มันสำคัญมากๆครับเพราะวันนี้ถ้าหลายคนนะครับอาจจะยังไม่มีทุนในการยิง ad โฆษณาหรือเอ่อยิง ad หรือแบบในการผลิตสื่อต่างๆนะครับเราก็ฝึกผลิตด้วยตัวเองก็ได้ครับฝึกทำวิดีโอด้วยตัวเองฝึกไลฟ์สดด้วยตัวเองไปนะครับสิ่งสิ่งนี้คุณสามารถทำได้มันไม่จำเป็นต้อง perfect หรอกครับและมันเป็นความเร่งด่วนและเป็นความสำคัญเลยเพราะคุณรู้ไหมครับยุคนี้เป็นยุคที่คนเนี่ยสำเร็จง่ายที่สุดละทำไมต้องบอกว่าง่ายที่สุดและสำเร็จเร็วที่สุดครับเพราะว่ายุคนี้คนเนี่ยอยากรวยเยอะมากแต่คนมีนิสัยที่จะเอื้อต่อความรวยน้อยมากๆครับอีกครั้งนะครับคนเนี่ยอยากรวยเยอะมากแต่คนมีนิสัยที่เอื้อต่อความรวยน้อยมากๆครับหมายความว่าหลายคนอยากรวยอยากรวยอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆนะครับอยากจะมีชีวิตดีๆนะครับแต่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีนิสัยที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอยากจะทำได้เลยนั่นหมายความว่าเวลาที่เขาต้องมาฝึกออกกล้องเอ่อทำไลฟ์สดทำวิดีโอบ้าง เฮ้ยมันยังไม่มีคนดูฉันเท่าไหร่เลยเอ่อมีผู้ติดตามฉันน้อยมากๆสุดท้ายก็เลิกทำไปอ่อนแอก็แพ้ไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีสภาวะที่มันไม่ได้สอดคล้องกันแบบนี้มันจึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยพังแต่มันก็มีคนส่วนหนึ่งครับที่แบบสร้างนิสัยที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยากจะเป็นนะครับเช่นเฮ้ยฉันรู้ว่าฉันการสร้างตัวตนเนี่ยมันจะทำให้ฉันรวยฉันก็เลยจัดเวลาของเราเนี่ยเฮ้ยในการไลฟ์สดเฮ้ยจันทร์พุธศุกร์ฉันจะไลฟ์สดอ่าอังคารพฤหัสฉันจะทำวิดีโออันนี้เป็นต้นก็เริ่มมีการจัดเวลาตัวเองนะครับเริ่มมีการทำตัวเองเนี่ยให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรานะครับไม่ได้เป็นเหยื่อของสถานการณ์แต่เรากำลังทำตัวเองให้เป็นเจ้านายของสถานการณ์ครับในยุคที่คนมีวิกฤตนะครับแต่คนกลับรวยมากขึ้นในยุคที่มีวิกฤตนะครับคนกลับวิ่งเข้าออนไลน์มากขึ้นสถานประกอบการปิดมากขึ้นใช่ไหมครับแต่คนวิ่งเข้าออนไลน์มากขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณนะครับเริ่มเข้ามาสร้างตัวตนในออนไลน์เนี่ยออนไลน์มาทำงานให้คุณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสมมุติว่าคุณขายอีบุ๊กสักหนึ่งเล่มนะครับเห็นไหมครับอีบุ๊กมันก็ทำงานให้คุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับคุณก็แค่เช็คออเดอร์นะครับแล้วก็ส่งหนังสือออนไลน์คุณให้ลูกค้าอันนี้เป็นต้นหรือยกตัวอย่างโอป้าก็เองก็มีอีบุ๊กขายในเว็บไซต์เห็นไหมครับมันก็ทำงานให้โอป้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับแล้วโอป้าก็แบบโอเคแค่ส่งอีบุ๊กให้กับลูกค้าแค่นั้นเองครับมันก็เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆนะครับที่เราสามารถจะสร้างสิ่งนี้ได้แต่เราน่ะแค่ยังไม่มีในเรื่องของการสร้างนิสัยให้สอดคล้องแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับยุคนี้เร่งด่วนมากแล้วก็จำเป็นมากๆที่คุณต้องเข้าออนไลน์เพราะว่ายุคนี้นะครับ สถานประกอบการนะครับ หรือสถานที่ที่มันจับต้องได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณจะสร้างมูลค่าเงินได้เยอะขึ้น แต่ทุกที่ที่คุณอยู่ใช้คำนี้นะครับ ทุกที่ที่คุณอยู่ แต่คุณสามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวเองก่อน แล้วค่อยสร้างให้กับสินค้าของคุณ อันนี้จะทำให้คุณชนะในโลกออนไลน์ แล้วก็ชนะในชีวิตจริงครับ คือยุคนี้คนจับเงินเยอะมากกลางอากาศครับ ด้วยโลกออนไลน์ และด้วยการสร้างตัวตนบนออนไลน์ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากๆครับ ที่คุณจะต้องสร้างตัวตนให้เร็วที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้เลยครับ ผมโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ